เมื่อผมร้องเพลงเปิดหมวกที่ safe zone ไอ้เขือ
มาพี่ ครับผม
มามามา
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ฟังเพลงว่าฟังเพลงว่าฟังเพลงว่าฟังเพลงให้ฟัง
เฮ้ย ฟังเพลงดิฟังเพลงดิฟังเพลงฟังเพลง
เฮ้ยนักร้องเหรอ
เอ้ยเอ้ยใครเขาเออ
ไหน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 โอเคมา
เดี๋ยวผมเปิดหมวกให้ฟังครับนี่นะฮะโดเนทนะครับตรงนี้นะครับ
พี่ เขาจะร้องเพลงเหรอผมไม่
ดูดิ
ยังยังเขาอาจจะ
นึกว่าผมหนังนึกว่าเขา
นี่
เดินเครื่อง
เป็นใคร
เกริ่น
หน่อยเดินเครื่องหน่อย
มาละมาละ
อยากเก็บเธอไว้ในโลกของฉัน ที่มีพระจันทร์เป็นสีชมพู มีดาวนับร้อยแทนความเลิศรู้
อุ้ยไม่ธรรมดา
ไม่มีฤดูของความเดียวดาย มีดวงตะวันเป็นหนึ่งดอกไม้
ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับเวลาฟังเพลงทำตัวอย่างครับทำเป็นตัวอย่าง
มีท้องนภา
เดี๋ยวผมไปเอาของก่อนเดี๋ยวผมไปเอาของก่อน
ในแม่น้ำนาย มีปลานับร้อยที่คอยแหวกว่ายอยู่บนรุ้งงามที่ทอประกาย ล่องลอยใจ หลุดจากพันธนาการ หลุดจากชั้นบรรยากาศ หลุดจากอุ้งมือของปีศาจ ถ้าพรุ่งนี้มีเพียงแค่เราจะเอาไหม เพราะความจริงช่างโหดร้ายอยากพาเธอหนี ไป ให้แสนไกลโลกของเธอกับฉันกำลังแหลกสลายฉันคงทนไม่ไหว หากจะต้องเสียเธอให้เขาไป โอ้โหขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับของรางวัลนะครับขอบคุณนะครับ
เอ้ยอย่าดูนะของนักร้องเขานะ
ล่องลอยใจ หลุดจากพันธนาการ
มีอีกว่าเดี๋ยวไปดูก่อน
หลุดจากชั้นบรรยากาศ หลุดจากกุ้มมือของปีศ
ลงพอมาก
มาค่าข้าวครับ
า
MRE
จ
มะเขือแล้วมึงเอาทูบมาปักทำไม
ถ้าพรุ่งนี้มีเพียงแค่เรา
บูชานักร้องไงสัตว์
จะเอาไหม เพราะความจริงจึงโหดร้าย
ผมตู้จะไปขายได้ไหมเนี่ยของเนี่ยแต่ของนัก
เออ
อยากพา
ร้องเขาอะ
สงวน
เธอหนีไป
ให้ พี่ผมขอเปิดหมวกให้ช่วงนี้ก็ขาดแคลนอยู่
ให้แสนไกลโลกของเธอและฉันกำลังแหลกสลายฉันคงทนไม่ไหว หากจะต้องเสียเธอให้เขา ถ้าพรุ่งนี้มีเพียงแต่เราจะเอาไหม เพราะความจริงช่างโหดร้ ยอยากพาเธอหนีไป ให้แสนไกลโลกของเธอและฉันกำลังแหลกสลายฉันคงทนไม่ไหว หากจะต้องเสี
ให้อมยิ้ม
ยเธอให้เขาไป
ขอบใครที่ฟัง
โอ้
โอ้ยไม่ธรรมดา
จบแล้วนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับพอมากครับ
อันนี้ของรางวัลเหรอครับเนี่ย แม่
โอ้
โอ้โห
นะครับใช่พี่ เก็บให้หมดนะครับ
มีธูปมีเทียน
เก็บให้หมดนะ
เก็บให้หมดนะครับ
นักร้อง
ไปหมดนะ
เพราะว่า พี่ๆเขาให้เราไงพี่ชาย
อันนี้ไงนี่ผม
เดี๋ยวโอ้โหนี่ให้ของเยอะนี่
ให้พี่ผมให้ นี่ผมให้พี่ผมให้
ไอแหบอยู่ปะเนี่ยแหบ
อยู่จ้าทำไม
ไอ้มะเขือช่วยดูหน่อยดิ โอ้โห
โอ้โห
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยทั้งหมดนี้มะเขือเขาต้องเอาไปขายแล้วรวยด้วย
แหบมะเขือมาวะ โอ้นี่คอนวอยเดี๋ยวผมแถมให้อีกเพลงหนึ่งวันนี้
คุณนักร้อง
ครับครับครับ
เทรนหน่อยผมมีของให้
เดี๋ยวผมอีกเพลงหนึ่งได้ไหม
ของที่นี่ความลับ
เดี๋ยวผมแถมให้เดี๋ยวผมแถมให้ผมดูดไม่หมดอ่ะของผมจะเต็มมาดิ ผมมีธูปมีเทียนด้วยวะ เดี๋ยวผมเก็บก่อน
เอานักร้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง
กระเป๋าเต็มเปล่ากระเป๋าเขาเต็มเปล่า
ใจครับนักร้องก็บอกเต็มครับทุกที
เจ๊ฮะเดี๋ยวผมแถมให้อีกเพลงนึงครับ
โอเคครับ
โอ้โหเฮียของโคตรเยอะเลย
โอ้โห มีคนให้ค่าอาหารมาด้วยจาก MRE ผมนี่ฟังทางหูแฉะแล้วผมขอกินแล้วกัน
ไหนวะ โอเค
นี่
นี่ครับนี่ครับอีกเพลงนะฮะเดี๋ยวมีอีกเพลงนึงนะครับนี่วางก่อนเลย วางเครื่องมือทำมากินก่อนเลยนี่ อ่ะตรงนี้แล้วกัน
คือมันสื่ออารมณ์ได้ดีมากเลยครับ
ใช่นายไม่ต้องร้องแล้วพี่เรารู้ว่าพี่เราร้องเพลงเพราะเว้ยนายไม่ต้องร้องเราเข้าใจ
เสียง เอ้ยพี่นายเสียงกีตาร์โคตรเพราะเลย
เอานายร้องไห้ <laughs> นายไม่ต้องร้องไห้นะ ไหนใครร้องไห้วะไอ้เหี้ย
ไอ้เบลเล่
โอ้แม่งถือระเบิดมาเตรียมพร้อมแล้วมะเนี่ย
นายอย่าร้องนาย
ไอ้เหี้ยใจเย็นนายใจเย็นนายใจเย็น
ไอ้เบลเล่ร้องไห้
เพลง
ไอ้เหี้ยกูควรร้องต่อหรือกูควรพอแค่นี้วะ
เบลเล่ร้อง
เพลงที่สองที่พี่ร้องมันกินใจเขาไงพี่ชายเพลงที่สองอ่ะมันกินใจไง
ร้องไห้เลยวะ อ๋อ มันกินใจมันยังไงนะนายเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ
โอเค คือมัน <laughs> มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อะ
เนี่ยมันค่อนข้างกินใจไงเขารู้ว่าเราผ่านอะไรมาเยอะไงกว่าเราจะมาถึงจุดนี้
โอเคไม่เป็นไรนาย นี่งั้นเอาเพลงนี้เพลงเบาๆเพลงสนุกสนุกแล้วกันนายจะได้ไม่ต้อง เสียใจเยอะนะเอาเพลงนี้
โอเคโอเค
เพิ่มเสียงเบาไปหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเป็นไงเบายังโอเคไหม
เฮ้ยโอเคก็พี่บอกเพลงเบาๆก็ดังๆหน่อยไง
อ้าว
กาละครั้งหนึ่ง เธออาจลืมไปแล้วว่าในครั้งหนึ่ง
<coughs> เบาจัด
เคยพบเคยผูกพันกับใคร ใครสักคน แต่ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไปอาจจะทำให้เธอลืมเขาแต่เขายังรักเธออยู่ยังคิดถึงอยู่แม้รู้ว่าเธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้วยังมองหาเธออยู่ทุกครั้งที่ผ่านที่เดิมที่เธอและเขาคู่กันเพราะเขายังคงเก็บเอาไว้
เบเล่เป็นงานเลย
เหมือนเธอไม่เคยไปไหน แผลเป็นมันยังไม่หายหัวใจยังเก็บเอาไว้ก็เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แผลเดิมยังคอยทำร้ายหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอเหลือเกิน No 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 คนแค่คนหนึ่ง อาจฝากรอยแผลเอาไว้ที่ใจของคนหนึ่ง และแม้จะพยายามรักษา ให้หายดี แต่ต่อให้นานพ้นไปกี่ปีอาจจะทิ้งร่องรอยเอาไว้แต่เขายังรักเธออยู่ยังคิดถึงอยู่แม้รู้ว่าเธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้ว ยังมองหาเธออยู่ทุกครั้งที่ผ่านที่เดิมที่เธอและเขาคู่กันเพราะเขายังคงเก็บเอาไว้ เหมือนเธอไม่เคยไปไหน แผลเป็นมันยังไม่หายหัวใจยังเก็บเอาไว้ก็เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แผลเดิมที่คอยทำร้ายหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอยังเก็บเอาไว้ เหมือนเธอไม่เคยไปไหน แผลเป็นมันยังไม่หายหัวใจยังเก็บเอาไว้ก็เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนแผลเดิมที่เธอทำร้ายหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอ มันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอ
อุ้ยสุดยอด นี่ผมไม่ผมภาษาซ้ำผมมีแค่นี้
เหลื อเกิน
บทเพลงนี้นะครับค่อนข้างซึ้งกินใจนะครับจากบทเพลงจากพี่ชายผม
เบรกเสื่อมควันดำ ไฟท้ายไม่ดีรถฉัน
อ๋อ
ใช่อันนี้
มันเก่า
หัวน้ำตาแตกเลย
นี่คุณนักร้อง
ขาดการซ่อม
เจ็ดหน่อย
เฮ้ยชี้ไปโดดมันจะไปโดดตึกแล้วเฮ้ยมึงลงมาก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึง
เอ้ยไอ้หนุ่มไอ้
เบรก
ลงมาก่อนเฮ้ย
หนุ่มใจเย็น
เสื่อม
เฮ้ย
หนุ่มหนุ่ม
ควันเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
เฮ้ยโดดตึกแล้วพี่
หนุ่มกลับมาก่อนหนุ่มกลับมาก่อน
ไฟท้ายไม่ดีรถฉันมันเก่า
เออ
เฮ้ย
ตายเลย
ขาดการซ่อมแซมไม่ต่างอะไรจากรถเรา พยายามปรับปรุงแก้ไขทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงให้เธอถูกใจ แต่วันนี้แค่เขามากับรถคันใหม่
เหมือนเพลงเศร้า
เธอก็เลือกไปกับเขา
ตายตายจริง
เธอบอกว่าเธอจะไปเธอจะไปกับเขา เธอบอกให้ฉันกลับไปพร้อมกับรถคันเก่า เธอบอกว่าฉันต้องมีฉันต้องมีอย่างเขาเธอบอกไม่งั้นจะลืมเธอจะลืมเรื่องเรา แค่รถเขามันใหม่ ไม่อาจทำใจ ทิ้งมันได้ลงมือมันจะเก่า ติดเพียงเรื่องเดียวแต่ก่อนมันเคยเป็นรถเรา พยายามปรับปรุงแก้ไขทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงให้เธอถูกใจ แค่วันนี้แค่เขามากับรถคันใหม่ เธอก็เลือกไปกับเขา
มะเขือเขาเป็นอะไรกันวะ
เธอบอกว่าเธอจะไปเธอจะไปกับเขา
มาคอนเสิร์ตไงเพื่อน
เธอบอกให้ฉันกลับไปพร้อมกับรถคันเก่า เธอบอกว่าฉันต้องมีฉันต้องมีอย่างเขาเธอบอกไม่งั้นจะลืมเธอจะลืมเรื่องเรา แค่รถเขามันใหม่เธอจะไปกับเขา เธอบอกให้ฉันกลับไปพร้อมกับรถคันเก่า เธอบอกว่าฉันต้องมีฉันต้องมีอย่างเขา เธอบอกไม่งั้นจะลืมเธอจะลืมเรื่องเรา แค่รถเขามันใหม่
มีอีกไหมพี่ชาย
อ่ะจบแล้วครับผมจบแล้วฮะ
อ๋อ ดีแล้วพี่จะมีหมดแล้ว
จบแล้วครับวันนี้
นี่ครับ
โอ้โห
อ๋อร้องไห้ตายสิ
คุณนักร้องคุณนักร้อง
อ๋อครับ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 อือหือเขา เชี่ย นาย ให้จริงไหมเนี่ย
ครับผม ไอ้จริง พอไงน้องพอกินใจ
เย้
เฮ้ยเดี๋ยว
นาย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 
เฮ้ยเอาละวะเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
นาย
ไอ้
ผมว่า
ครับว่าไง
ผมมานี่ผมมีอะไรให้
ไห
เบเล่แดงคนนี้เขาซึ้งคนนี้
น
โอ้ยโหคนนี้เมื่อกี้
เขาซึ้ง
โอ้คนนี้ซึ้ง
กระโดดตึกไปทีนึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกระโดดตึกเฮ้ยนาย
เราขอบคุณมากที่วันนี้นายมาร้องเพลงให้เราฟังว่ะ
อ๋อ
เพิ่งอกหักเลยดิ
โอ้เชี่ย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้วยความยินดีพวก
โอ้
เราหวังว่านายจะไม่ไปกระโดดอีกนะชีวิตนายมันต้องสู้ต่อไปเว้ยถึงแ
ใช่ไหม
พูดแล้วก็โดดเลย
ม้นายจะยังไม่มีใครแต่อย่างน้อยนายก็ยังมีขี้ใครนะเว้ย
ถูก
โอ้
ที่พี่ชายผมพูดถูกหมด
ใช่ใช่
เอ้า
เสมอ
ใช่ถูก
มันโดดเลย
มันโดดไหมครับไอ้ยังโดด
นาย ไอ้เหี้ย
ใจเย็นกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดไอ้เหี้ยแค่โดนขี้ใครไปดอกเดียวถึงกระโดดเลยเหรอวะโอ้ขอบคุณทุกคนมากวันนี้นะไปแล้วครับขอบคุณมากครับผม
โอ้ ย
ครับเจอกันครับผม
ขอบคุณครับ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 เจอกันครับขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่นะนายบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนักร้อง
เก็บเครื่องมือทำมาหากินกัน
เก็บ <laughs> เอาไปเปิดหัวค่ะ